วันนี้วันที่ 6 มกราคมเราเหลืออีก1เดือนกับอีก 2วันนะฮะ
อืม ครับ
เราจะเข้าคูหา เลือกสสกันแล้วล่ะ
อืม
แต่แน่นอนวันนี้ ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
ครับ
เขาสรุปยอดจำนวนผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งก็คือก่อน17วันน่ะ
อืม
ระหว่างวันที่20ธันวาคม2568ปีที่แล้วจนถึงเมื่อวานนี้
ค่ะ
คือ5มกราคม2569รวมทั้งสิ้นฮะมีคนลงทะเบียนทั้งหมด 2,410,425 คน โดยมีผู้ขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตเลือกตั้งเนี่ย 8,247 คนมีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งอันเนี้ยคือ2ล้านกว่าคน
ค่ะ
ก็คือถือว่าเยอะมากก็คืออย่างบางคนมาทำงานกรุงเทพอ่ะเนาะใช่ไหมล่ะจะให้กลับไปบ้านมันก็ มันไกลมันค่าเดินทางค่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยเลือกที่อยู่กรุงเทพแต่อย่าลืมนะวันเลือกตั้งอ่ะ ถ้าสมมติคุณเลือกตั้งที่ไม่ใช่วันที่8กุมภาพันธ์
ถ้าไป1 กุมภารอบหนึ่งเลือกสสแล้ว
1 กุมภาพันธ์ คุณเลือกได้เฉพาะสสปาร์ตี้สสเขตกับสสปาร์ตี้ลิสต์เท่านั้นนะ
อ่า
อืม
วันที่8คุณก็ต้องไปอยู่ดีอ่ะ
ค่ะ
คุณก็ต้องไปอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะไปดูว่าอ่ะรัฐธรรมนูญฉบับที่เราใช้กันอยู่เนี่ยทุกวันนี้ซึ่งโอเคละเขาใช้คำว่ารัฐธรรมนูญปราบโกงซึ่งรัฐธรรมนูญปราบโกงเนี่ยมันก็ใช้มาหลายยุคหลายสมัยหลายการเลือกตั้งแล้วว่าคุณคิดว่ายังจะคงอยู่
อืม
เออ
หรือควรจะเปลี่ยนแปลง
อ่า
เออ
อันนี้แต่วันที่1เนี่ยคุณไม่สามารถลงทะเบียนได้
ครับ
คุณจะไปลงทะเบียนเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยวันที่8กุมภาพันธ์เท่านั้นเพราะฉะนั้นคนที่ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงล่วงหน้าอาจจะต้องใช้
อืม 2 วัน
2 วันแต่อย่างพวกเราเองสมมติคุณไม่ได้ไปไหนเราวันที่8กุมภาพันธ์เราก็จะมีบัตรทั้งหมด3ใบ
อืม
บัตรใบแรกสสเขต
อืม
สสเขตก็คือคุณไปดูซิเขตนั้นคุณชอบใครคุณเชียร์ใครคุณรักใครคนไหนที่จะเข้ามาบริหารประเทศแทนคุณได้สสเขต
อืม
ใบที่2 สสปาร์ตี้ลิสต์
อืม อืม
คุณก็ไปดูซิว่าแคนดิเดตของคุณที่เขาไปจับเบอร์กันอะ
อืม
ว่าได้เบอร์อะไรกันบ้างใบที่3ก็คือเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันซึ่งปีนี้เขาบอกว่าผลการสำรวจออกมาล่าสุดนะ คนต้องการไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันสูงขึ้นนะครับ
ถึงอีกแค่30 กว่าวันเองนะ
ใช่แป๊บเดียว
เหลืออีก 1เดือนกับอีก 2 วัน
ถ้าสมมุติว่า 1 กุมภาคนที่ไปใช้สิทธิ์ล่วงหน้าก็ไม่ถึงเดือนแล้วค่ะ
ไม่ถึงเดือนแล้วพี่
เดือนละ ถึงเดือนละ
อืม
คราวนี้
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
เริ่มตื่นเต้นแล้วพอยิ่งใกล้ๆวัน
โอ้
ตื่นเต้นทำไม
ยิ่งรู้สึก
ลุ้นการเมืองมันเป็นยังไงไงเธอ
ลุ้นอะไรลุ้นการเมืองอย่างเดียวลุ้นการบ้านหรือการเมือง
แล้ว ฉันก็ลุ้นการเมืองว่าใครจะได้ขึ้นเป็นนายกใครจะเป็นอะไร
เหรอ ลุ้นฉะเชิงเทราเหรอ
ฮะอีหนุ่มนี่อย่าไปพูดเลยฉันจะโดน
อืม
อะไร
เขาห้ามใช้อะไรอย่างนี้หาเสีย
ถาม ถามเฉยๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ถามแค่นี้ไม่ได้ถามคุณทำไมอ่ะ
ไม่ได้
ทำไมทุกถามผมลุ้นอะไรผมก็ลุ้นกรุงเทพลุ้นเขตผมทำไมอ่ะผิดตรงไหนอ่ะ
ของ ฉันก็ลุ้นกรุงเทพ
ก็เขาลุ้นเอาคุณ
แล้วไม่กี้เธอถามคำถาม
เอาไม่คุณอยู่ฉะเชิงเทราเหรอ
แต่เธอไปพูดอย่างนั้นไม่ได้เธอ
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ที่ไหน
พูดอย่างนั้น
ไม่คุณอยู่ที่ไหน
ครั้งที่เราฉันโดนกกต
ไม่แต่นี่ผมถามคุณอยู่ที่ไหนบ้าน
กรุงเทพมหานคร
อ๋อแล้วไป
อืม
ผมคิดว่าคุณอยู่ฉะเชิงเทรา
เธออย่าไปพูดอะไรแปลกๆอย่างนี้นะ
ก็เลยถามอย่างนั้นไง
เธอชอบพูดอะไรแปลกๆฉันตก
ลุ้นเขตไหนลาดพร้าวลุ้นเขตลาดพร้าว
ฉันเขตจตุจักร
อ๋อลุ้นเขตจตุจักรอ๋อ
อย่าไปไกลกว่านี้หนู
เดี๋ยวโดนเรียกอีก
ครั้งที่แล้วฉันต้องขึ้นกกตฉันใส่แว่นดำหนาๆเดินขึ้นกกตมาแล้วนะเธอ เธออย่าทำอะไรให้ฉันแปลกๆไปขึ้นศาลบ้างกกตบ้าง
ห้ามถาม ห้ามถามชี้นำอืม
นะแน่นอนฮะผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรเนี่ยก็มีอยู่ 139,535 คน
อืม
ขณะที่ผู้จำนวนผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินอกเขตออกเสียงประชามติแล้วก็นอกราชอาณาจักร3วันที่จะเปิดให้ลงทะเบียนกันเนี่ยก็คือ 3-5 มกราคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้มีประชาชนลงทะเบียน
ค่ะ
1,598,056 คนโดยเป็นผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินะฮะนอกเขตออกเสียงจำนวน 1,502,390 คนแล้วก็มีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินอกราชอาณาจักรเนี่ย
อืม
95,666 คน มันมีคำถามเยอะเหลือเกินว่าบางทีอ่ะเขาไปลงทะเบียนที่หนึ่ง
ใช่
แล้วต้องไปเลือกอีกที่หนึ่งอ่ะนึกออกป่ะคือการลงทะเบียนเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างเช่นบางคนได้ไงรู้ไหม
อืม อืม
ลงทะเบียนที่อ่ะสมมติกรุงเทพ แต่ต้องไปอีกเขตหนึ่ง
อืม
ได้ไหมเออ
อ่ะไม่ใช่คือ
เหมือนเขาบอกว่าสมมติถ้าหนูวันเนี้ยบ้านหนูอยู่เขต
เขา
จตุจักร
อืม
แต่พอดีว่าไปทำธุระอยู่เขตอ่ะบางบอนอยู่สายไหมอยู่
แจ้งวัฒนะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยไปลงฝั่งนู้นได้ไหม
ก็ถ้าสมมุติเราลงทะเบียนที่จะไปเลือกตั้งล่วงหน้าคุณก็ลงแบบนั้นได้เพราะเขาให้เลือกเขตได้ว่าเราจะไปเลือกเขต
เขาให้เลือกเขตได้
ใช่
ตรงไหน
แต่บางคนเลือกไม่ได้เขาตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ที่เขาออกมาพูดกันเยอะเหมือนกันก็คือวันนี้เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาก็มีการออกมาพูดถึงกรณีที่มีคนเรียกร้องให้หนึ่งอย่างแรกเลยเมื่อวานที่จริงมันจบไปแล้ว
อืม
ค่ะ
การลงทะเบียนเนี่ยมันจบไปตั้งแต่เมื่อวานเที่ยงคืนแล้วล่ะว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมขอขยายระยะเวลาการลงทะเบียนออกเสียงประชามตินอกเขตว่า
อื ม
ขออีกหน่อยได้ไหมเพราะบางทีตัวเองก็อยากจะ
เพราะว่าบางคนบอกว่า3-5เนี่ยมันมีเวลาแค่ไม่กี่วันเองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทุกคน มัน ถูก ฮะปรากฏว่าวันนี้คำตอบมาชัดเจนนะคะว่าไม่สามารถทำได้
ของทางกกตเนาะ
เพราะด้วยเงื่อนไขระยะเวลาที่ต้องทำตามกฎหมายกำหนดซึ่งมีทั้งเรื่องการแยกบัญชีชื่อ แยกของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนอกราชอาณาจักรแล้วก็ทำบัญชีของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วไป 100,000 กว่าหน่วยเนี่ยรวมถึงเรื่องธุรการอื่นๆนะครับนายแสวงกล่าวว่าระยะเวลาในการเปิดให้ลงทะเบียนนะฮะ ออกเสียงประชามตินอกเขต3นั้น3วันนั้นน่ะถือว่าแต่ละคนเนี่ยมีเวลาทั้งหมด3วันนะ 4,320 นาที
ต้องใช้คำนี้เลยถูกค่ะ
เขาใช้คำนี้เลยเขาบอกคนเราอ่ะมีเวลา
อืม
4,320 นาทีแค่เจียดเวลามา3นาทีอ่ะมันก็สามารถทำได้นะเพราะการลงทะเบียนไม่ใช่เรื่องยากหากเตรียมข้อมูลให้พร้อมแล้วก็ย้ำว่าการใช้เวลาเพียง3นาทีเท่านั้นน่ะหากบริหารจัดการเวลาให้ดีเนี่ย
อืม
ก็สามารถลงทะเบียนทันแน่นอนยืนยันว่าตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่สามารถขยายระยะเวลาได้แล้วเพราะมันจะกระทบกับการดำเนินการส่วนอื่นนะฮะขณะเดียวกันเขาก็มีการถามกันอีกเรื่องอย่างที่เมื่อกี้แองจี้ถามนั่นแหละถามว่าปัญหาการลงทะเบียนออกเสียงประชามตินอกเขตที่ไม่สามารถเลือกหน่วยได้ไง มันไม่สามารถเลือกหน่วยได้นอกเขตที่อยู่ภายในจังหวัดของตนเองนั้นน่ะ
อืม อืม
นายแสวงกล่าวว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายไม่ใช่ว่าเราดูแลประชาชนไม่ดีนะแต่บางทีเนี่ยกฎหมายออกแบบมาเป็นอย่างนั้นไง
อืม
นะฮะทำให้กรณีนี้ประชาชนต้องไปทำประชามติในเขตของตัวเอง ซึ่งบางคนมันไม่สะดวกนะ
อืม อืม
นึกออกไหมล่ะหากลงทะเบียนจะต้องไปนอกเขตต่างจังหวัดดังนั้นหากไม่ลงทะเบียนก็ต้องใช้สิทธิ์ในเขตของตัวเองสำหรับขั้นตอนการใช้สิทธิ์จะต้องแสดงตน2ครั้งน่ะโดยครั้งแรกเป็นการแสดงตนเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสอย่างที่พี่ได้อธิบายไปฟังนะฮะจากนั้นก็รับบัตรแล้วก็ไปหย่อนลงหีบ
อืม
จึงมาแสดงตนรอบที่2เพื่อใช้สิทธิ์ออกเสียงลงประชามตินะครับซึ่งมันไม่ได้ใช้เวลาเยอะหรอกโดยทางสำนักงานกกตเนี่ยก็จะทำหน่วยเลือกตั้งเสมือนจริงเพื่อประชาสัมพันธ์รูปแบบให้ประชาชนได้เข้าใจอีกทีนึงลองไปฟังเสียงคุณแสวงสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ
ค่ะ อืม
ประชามติค่ะเห็นมีข้อเรียกร้องให้มีการขยายวันลงทะเบียนสามารถทำได้ไหมคะ
ผมพูดเรื่องภาพรวมพอดีมันเป็นวันสุดท้ายเมื่อวานตอน6 ทุ่ม ภาพรวมของการ ลงทะเบียนนะครับก็ ในเชิงปริมาณผู้ลงทะเบียนมากกว่า ปีที่แล้วทั้งนอกราชและนอกราชอาณาจักร นี่ยังไม่รวมการลงทะเบียนทาง ไปรษณีย์และก็ที่ไปแจ้งในสำนักทะเบียนต่างๆนะครับก็ตอนนี้มีจำนวน ผู้ลงทะเบียนมากกว่าปี66แต่ว่าถามว่า ระบบเรารับการลงทะเบียนได้ดีแค่ไหนก็อย่างเมื่อวานเนี่ยครับมีคนลงทะเบียนเกือบ2 ล้านคนในระบบจากคือคนสุดท้ายก็อย่างที่ว่าครับก็มาลงวันสุดท้ายอยู่ดี มีแบบ ของสสเนี่ยมันลงประมาณ 900,000 ประชามติ1 ล้านคน โดยประมาณนะครับนั่นก็แสดงว่าระบบเราสามารถรับ การลงทะเบียนได้อาจจะติดขัดบ้าง นิดๆหน่อยๆก็เท่าที่เราให้คนมอนิเตอร์ดูนะครับ
ก็เท่ากับว่า หนูคนต่างจังหวัดหนูที่จริงหนูต้องกลับไปลำปางไหมหนูเลือกที่กรุงเทพอ่ะเท่ากับหนูต้องไป2 วัน
หนูต้องลองไป 2 วันก็ไปทั้ง 1ทั้ง8
ก็ใช่ไง ซึ่งคราวนี้คนก็เลยถามว่าวันเดียวไม่ได้เหรอแต่ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นกฎที่เขาเขียนเอาไว้อะตัวเองว่ามันโอเควันหนึ่งมันเป็นเรื่องสส
เออ อืม
อีกวันหนึ่งมันเป็นเกี่ยวกับการทำลงประชามติเพราะฉะนั้นมันรวมกันไม่ได้อีกสิ่งหนึ่งที่วันนี้จับตามองกันเกี่ยวกับ
ค่ะ
อะไรจับตาเลยครับ
การเมือง นะฮะก็คือบิ๊กป้อม
ทำไมครับ
โอ
ก่อนหน้านี้บิ๊ก้ป้อม
ลาออกแล้ว
นั่นออกจากแคนดิเดต
วันนี้เขาลาออก คือแคนดิเดตเนี่ยลาออกมานาน
ลาออกแล้ว
อ่าใช่
แล้ว ตั้งแต่ที่ก่อนแล้ว
ค่ะ
นี่ออกจากหัวหน้าพรรคเลย
แต่วันนี้ลาออกจากหัวหน้าพรรคซึ่งอย่างที่บอกว่าแกคงจะวางมือเรื่องการเมืองแบบ 100% แล้วล่ะแล้วก็แน่นอนคนที่มานั่งหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็คือคุณตรีนุชเทียนทอง
อืม
คือบิ๊กป้อมก็80กว่าแล้วอะจริงๆก็คือ80กว่าเขาบอกเลยปัญหาสุขภาพของเขาวันนี้ที่พรรคพลังประชารัฐฮะคุณไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็แถลงผลประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะฮะ
ก็ออกมาบอกเรื่องปัญหาสุขภาพ
อืม
ได้ลงนามลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคพปชรเรียบร้อยแล้วล่ะ นะแล้วก็อย่างที่บอกว่าโดยที่ประชุมคณะกรรมการบริหารเนี่ยมีมติแต่งตั้งให้นางสาวตรีนุชเทียนทองเลขาธิการพรรคดำรงตำแหน่งรักษาการหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ คนต่อไป โดยพลเอกประวิตรเนี่ยจะอยู่
นั่นน่ะนั่นน่ะ
วันนี้อันนี้วันที่เขามาสมัครจับเบอร์กันไงเขามาจับเบอร์กันเขาก็ FaceTime มาให้กำลังใจคุณตรีนุชเขาบอกว่าเนี่ยท่านก็คือแต่ถ้าสมมติตอนนั้นลาออกมันจะมีผลกับการเซ็นเอกสารไงหนุ่ม
ใช่ แล้วมี FaceTime
อืม
ก็คือเซ็นเอกสารรับรองผู้สมัครอย่างเงี้ยมันจะ มีผลต่อการเซ็นเอกสารซึ่งพี่หนุ่มวันพี่หนุ่มวันเขา
อะไร คุณวันอยู่บำรุง
พี่หนุ่มวันเขาก็มาเปิดใจว่าเขาทำอะไรไม่ทัน
อืม
เพราะตอนแรกเขาคิดว่าบิ๊กป้อมยังอยู่ตัวเขาเองเขาก็ช็อกเหมือนกัน
อืม
ว่าอยู่ดีบิ๊กป้อมไปเนี่ยเขาก็เลยต้องเว้นวรรคทางการเมืองหนึ่งสมัยเขาบอกสาเหตุจากการตัดสินใจในการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคของพลเอกประวิตรเนี่ย ปัญหาเดียวเลย คือปัญหาด้านสุขภาพ มีปัญหาเดียวเท่านั้นไม่เกี่ยวข้องกับปัจจัยการเมืองอื่นๆเลยคือเขาบอกว่า80กว่าแล้วก็เขาอยากจะกลับไปดูแลสุขภาพเขา
โอเคครับก็เดี๋ยวจับตาดูคุณทางคุณตรีนุช นะครับคุณตรีนุชก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้า
เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างเต็มตัวแล้ว